สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในเกม ซากุระ School Simulator กันอีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวร้านเฟอร์นิเจอร์ของผมเองนะครับ ร้านเฟอร์นิเจอร์ของผมจะอยู่ตรงโบสถ์ครับ เออเดี๋ยวชวนผู้หญิงคนนี้อีก ออกไปแล้วสิ ฉันจะไปแล้วน่ะ เดี๋ยวปัดชนเลย ชนดีกว่า เดี๋ยวตำรวจ ไปได้เลย เอาล่ะครับ นู่นทุกคนเห็นสีฟ้าๆอย่างครับ ตรงไอ้ที่ลงจอดรถตรงโบสถ์ครับ ไปกันเลย ถึงแล้วครับ นี่ก็คือร้านเฟอร์นิเจอร์ของผมเองนะคะทุกคน จอดรถแป๊บหนึ่ง วีดิฟ ผมต้องใช้มุมมองเนี่ย ก็คือมุมมอง ไม่ใช่มุมมองเลยนะครับ นี่แบบนี้ มุมมองถอยหลัง จอดรถ ได้แหละ มา เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับคือร้านเฟอร์นิเจอร์ของผมเองนะครับ ทำไมกระโปรงเป็นไง เนี่ยกระโปรงเป็นอย่างนี้เฉยเลย สงสัยเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคน งั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า สงสัยไม่ผิว สงสัยผมไม่ผิว ต้องเปิดโหมดนี่ผิวแล้ว นี่ก็คือร้านเฟอร์นิเจอร์ของผมนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์สำหรับให้คนสำหรับให้คนมาจ่ายตังค์นะครับ นี่ มีหลายโซนเลย อันนี้ก็จะเป็นโซน อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะครับทุกคน มีโซฟาโต๊ะนะครับ โซนต่อไปก็จะก็คือโซนห้องครัวนะคะทุกคน มา นี่นะคะทุกคน นี่ก็คือโซนห้องครัวของเรานะครับ โซนต่อไปก็คือโซนห้องนอนนะคะทุกคน นี่เลยโซนห้องนอน โซนต่อไป โซนห้องอาบน้ำก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะทุกคน นี่ครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นที่แต่งตัวในห้องน้ำใช่ไหมครับทุกคน นี่ครับ ซึ่งวันนี้เราจะไม่ได้มาแค่รีวิวนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาแจกร้านเฟอร์นิเจอร์ด้วย มาแล้วกดเข้าไปเลย รับนะครับทุกคน แล้วกดไอ้ตรง เนี่ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ย กดเข้าไป ถ้าเป็นผมผมจะให้ทุกคน save นะครับ แก้ไขด้วย จะให้หมดเลย ถ้าทุกคนไม่ติ๊กตรงเนี้ยมันจะไม่สามารถได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดีนะคะทุกคนก็คือ สองเก้าหนึ่งหก สามศูนย์ศูนย์สามหนึ่งหกศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับทุกคน นะครับ นี่ก็คือร้านเฟอร์นิเจอร์ของผมนะครับทุกคน ใครอยาก ไปดูก็ไปดูได้เลยนะครับทุกคน ผมก็ save เอาไว้นะครับ นี่ก็คือร้านเฟอร์นิเจอร์ที่ผม save ไว้ นี่เลย ใครอยากไปดูก็ไปดูได้นะคะทุกคน ไป คลิปก็จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะทุกคน สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย แล้วค่อย แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะคะ บ๊ายบาย